ท่านผู้ชมครับสวัสดีเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ พบกันเป็นประจำนะครับพบกันบ่อย จนบางครั้งไม่รู้ว่า จะเบื่อ กันหรือยังนะครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง นะครับ น้ำอ้อยที่เปลี่ยนสีกันนะครับ นะครับผมเองก็ได้ดูหลายๆคลิปหลายๆท่านนะครับหลายๆอาจารย์ที่ว่า คุยเรื่องน้ำอ้อยเปลี่ยนสีกันนะครับ ก็สรุปได้ก็มีประมาณห้าหรือหก อย่างเนี่ยนะครับที่ว่า ทำให้อ้อยเปลี่ยนสีนะครับสีน้ำเปลี่ยน นะครับ แต่ทีนี้เท่าที่ผมดูมานะครับ ก็มีอยู่หนึ่งอย่างนะครับอีกหนึ่งหัวข้อ ที่ หลายๆท่านยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ไม่ว่า จะเป็นเรื่องน้ำฝนเรื่องเรื่องฝนตกนะครับเรื่องอ้อยอ่อนเรื่อง ปลูกใกล้กับต้นไม้บางชนิด นะครับหรือว่า อะไรบ้างนะครับ แต่มีอยู่หนึ่งข้อนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับที่ยังไม่มีใครพูดถึงกันนะครับ ก็จะให้ผู้ชมได้ดูกันวันนี้นะครับนี่คืออ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับอ่าอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบนะครับเรียกให้ถูกต้องห้าสิบ อันนี้ไม่ใช่อ้อยของผมนะครับ นี่คืออ่ามีลุง นะครับลุงเขาปลูกไว้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครไปซื้อก็ขอช่วย ให้ผมไปซื้อมาหนีบน้ำหน่อยนะครับเพราะว่าแกมาที่ร้านก็ ขอช่วยหน่อยเพราะว่า อ้อยที่แกปลูกนะครับอยู่สถานที่ลึกลับหน่อยนะครับรถลาก็เข้าไม่ค่อยถึงนะครับคนก็เลย ไม่ค่อยรู้กันแล้วก็ไม่ได้ไปซื้อของแกนะครับแกก็มาขอช่วยให้ผมได้ ไปช่วยซื้อ นะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะพูดถึงเรื่องน้ำคล้ำ นะครับหรือว่าอ้อยเปลี่ยนสีนะครับ ก็คือ นะครับนี่นะครับ ถ้าท่านไปเจออ้อยแบบนี้แหละครับนี่ก็คือนะครับนี่ นี่นะครับจะไม่มีใครพูดถึงกันนะครับ นี่คืออ้อยปล้องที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 นะครับอ้อยปล้องที นะครับ ที่อ้อยปล้องทีนี้นะครับ ก็ บางคนก็ ยังคิดว่าแล้วก็ ยังเข้าใจว่า เกิดจาก อ่าแล้งนะครับเกิดจากแล้งแล้วก็ทำให้อ้อยปล้องที นะครับ อ้อยปล้องทีนี้นะครับก็จะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสาเหตุที่อ้อยปล้องทีนะครับ จะมีอยู่สองอย่างนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้อธิบายให้เข้าใจกัน ข้อที่หนึ่งที่ทำให้อ้อยปล้องทีก็คือเกิดจากแล้งนะครับเกิดจากขาดน้ำหรือว่าแล้ง อันนั้นก็ทำให้อ้อยปล้องถี่นะครับ แต่ที่ ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่ไม่ได้เกิดจาก แล้งนะครับ ที่ปล้องถี่แบบนี้ ไม่ใช่เกิดจากแล้งนะครับ อ๋อนี่มีพรรคพวกมาเยี่ยมครับ อันนี้ไม่ใช่เกิดจากแล้งนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ อ้อยค้างปีนะครับ หรือว่าอ้อยค้างกอ อ้อยค้างปีหรือว่าอ้อยค้างกอยังไงนะครับ ก็คือว่า เบื้อรุ่นก่อนนะครับเบื้อรุ่นก่อนก็ที่ตัดไปแล้วนะครับ ทีนี้ต้นนี้ที่ค้างกออยู่ ค้างกออยู่หรือว่าค้างปีอยู่นี่ก็คือ คนตัดเขาเว้นไว้นะครับโดยที่ว่าตัดไม่หมด นะครับก็เว้นไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ พอเว้นไว้ข้ามปีนะครับเห็นสีเปลือกอ้อยไหมครับ จะคนละสีกันเลยนะครับกับของอ่าปีปกตินะครับ อันนี้ที่ว่าอายุ อ่าประมาณปีหนึ่ง ส่วนนี้ที่ค้างปีนะครับก็คือปีกว่านะครับนี่คืออ้อยปีกว่านะครับ ทำไมถึงพูดว่าค้างปีหรือค้างกอนะครับ นี่ก็คือตอนที่ว่าเขาเว้นไว้นะครับนี่โคนนะครับ แล้วก็ ตอนนั้นปลายก็ก็จะอยู่นี่นะครับ ส่วนยอดนะครับส่วนยอดเขาจะอยู่นี่ แล้วก็อ้อยถ้าเราตัดนะครับในหนึ่งกอผมสมมติว่ามีอยู่สักสิบลำ และเราก็ตัดไม่หมด เราก็ตัดไม่หมดนะครับ พอตัดไม่หมดเราก็เว้นไว้อาจจะเว้นไว้สองต้นสามต้น หรือกี่ต้นก็แล้วแต่นะครับ สมมติว่าเราเว้นตอนนั้นยอดขึ้นอยู่แค่นี้นะครับ ยอดขึ้นอยู่แค่นี้ นี่เห็นไหมครับนี่โคนมันจะขึ้นมาปกติและนี่เป็นส่วนยอดพอเราตัดไม่หมดนะครับเราเว้นไว้นะครับ อ้อยของเราก็จะมีปฏิกิริยาทันทีก็คือ ปล้องสั้นนะครับ ส่วนนี้เขาจะหยุดการเจริญเติบโตเลยนะครับเมื่อเราตัดเพื่อนๆเขาออกไปประมาณ หกเจ็ด ต้นแล้ว นะครับที่เหลืออยู่ ยอดอยู่แค่นี้ เขาก็จะหยุดการเจริญเติบโตนะครับหรือว่าไม่หยุดก็เจริญเติบโตทีละน้อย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  เขาก็จะหยุด หยุดนะครับ หยุดเพราะอะไรหยุดเพราะว่าหน่อที่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ที่ตัดไปแล้วเขาก็รอหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ หน่อใหม่ที่ขึ้นมาก็เจริญเติบโตขึ้นมา พอเจริญเติบโตขึ้นมาปุ๊บนะครับ หน่อใหม่ขึ้นมาพอต้นขนาดเนี้ยนะครับความสูงมาประมาณนี้ นะครับหน่อใหม่ก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ทีนี้ต้นเก่าที่เราเว้นไว้เนี่ยแหละครับ พอต้นใหม่ขึ้นมาประมาณนี้แล้ว ต้นนี้ที่เราเว้นไว้เขาถึงได้เจริญเติบโตกันต่อนะครับขึ้นมาต่อ นะครับขึ้นใหม่นะครับยาวไปโน่น ขึ้นพร้อมๆกับอ้อยรุ่นใหม่ นะครับนี่คืออ้อยรุ่นใหม่ นะครับเพื่อนของเขานะครับ อ่าเรียกว่ารุ่นน้องของเขานะครับ ก็เขาก็รอเจริญเติบโตกันพร้อมกันกับรุ่นน้องของเขา ก็จะเป็นแบบนี้ทุกต้นนะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกต้นที่เราเว้นไว้โดยที่เราตัดไม่หมด นะครับ และส่วนของผมเองตอนหลังๆผมก็เลยตัดหมดนะครับผมจะไม่เว้นแต่ถ้าเราเว้นไว้ผมรับประกันได้นะครับ นี่นะครับคือปล้องจะสั้นแบบนี้ทุกคนไอ้นี้ไม่ใช่อ้อยติดแรงนะครับ อ้อยติดแรงนี่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่สภาพแบบนี้ก็คืออ้อยค้างกอนะครับ ทีนี้พออ้อยค้างกอแบบนี้นะครับ นี่ก็คือจะมีปล้องสั้น นะครับ ปล้องสั้นตัวนี้แหละครับ ก็คือตัวปัญหา ถ้าเราเอามาหนีบรวมกันผมสมมุติว่าในหนึ่งมัดนะครับ ในหนึ่งมัดเรามีประมาณสักยี่สิบลำแล้วถ้าเราติดอ้อยค้างกอแบบนี้อ้อยปล้องสั้นแบบนี้มา สักประมาณห้าหกลำนะครับ แล้วเรามาปอก และก็หนีบ รวมไปนะครับรวมกันนะครับรวมกันกับพวกนี้นะครับกับของใหม่เนี้ยนะครับ ปัญหาก็คือจะตามมาเลยครับทำให้อ้อยเปลี่ยนสีครับ เพราะส่วนข้อนี้นะครับปล้องสั้นๆแบบนี้เขาจะมีปัญหามาก ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับไม่เชื่อนะครับ ก็ให้ทดลองดูนะครับ ตัดส่วนนี้แหละครับตัดที่ส่วนปล้องสั้นๆแบบนี้แหละครับเนี่ยเนี่ยจากนี้ ไปนี้ นะครับแล้วว่าจากเนี้ยไปเนี้ยลองดูนะครับ ลองดูสักสี่ห้าท่อนนะครับตัดแค่นั้นแล้วก็ปอก นะครับปอกเปลือกออกให้หมดแล้วก็หนีบดูนะครับ หนีบดูว่าน้ำจะสีอะไรนะครับ หนีบออกมาเลยนะครับเอาเฉพาะส่วนที่ปล้องสั้นๆแบบนี้แหละครับ สักสี่ห้าท่อนนะครับ หนีบมา น้ำออก น้ำก็จะออกมาคล้ำเลยนะครับ นี่แหละครับ ทีนี้พอน้ำคล้ำส่วนนี้นะครับสมมติว่าสี่ห้าลำที่วันมันมาผสมกันอยู่กับอ้อยของเราเนี่ยครับ พอมาผสมกับอ้อยน้ำปกติ นะครับ น้ำก็จะออกมาคือเปลี่ยนสีคือคล้ำเลยนะครับจะออกเขียวคล้ำ นะครับออกสีคล้ำคล้ำสีจะไม่น่ากินเลยนะครับ นี่ก็เลยผมขอแนะนำนะครับเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆเจอสภาพอ้อยแบบนี้นะครับ ที่ปนมากับอ้อยของเราเพราะว่าบางทีเราไปซื้อจากคนอื่นนะครับ ทางเจ้าของสวนเจ้าของไร่อ้อยเขาก็ไม่รู้หรอกครับเขาก็ตัดปน มัดรวมกันมาให้เราทั้งนั้นแหละครับ โดยเขาไม่รู้ ว่าจะอ้อยจะเป็นยังไงเขาก็มัดรวมมาเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเจอสภาพแบบนี้ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย ในส่วนนี้นะครับที่ปล้องทีๆแบบนี้นะครับ ตัดออกเลยแล้วก็หนีบเฉพาะส่วนที่ว่าลำปกตินะครับ ลำปกติแล้วก็หนีบอันนี้ตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่าอ้อยก็ค้างปีนะครับอายุก็จะนานนะครับ เพราะว่าคนปลูกอ้อยบางคนนะครับ บางที่บางเจ้าเขาก็ จะเว้นต้นไว้นะครับก็คือเขาเสียดายเพราะว่าไม่ตัดออก นะครับก็ไม่ได้ตัดออกทั้งกอก็เว้นไว้อาจจะกอหนึ่งสองสามต้นสองสามต้น พอเว้นไว้ก็จะเป็นอ้อยค้างปี นะครับ อ้อยค้างปีทีนี้พอตัดมาให้เราหนีบนะครับเขาก็ตัดหมด เราเอามาหนีบก็จะมีปัญหาเลยในเรื่องน้ำคล้ำนะครับ ไอ้นี้ก็ นะครับก็มาแนะนำ บอก ท่านผู้ชมเพื่อนๆนะครับที่อาจจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งหัดขายน้ำอ้อยไม่นาน นะครับที่ว่าเกิดความสงสัยว่าทำไมอ้อยถึงเปลี่ยนสี ไอ้นี้ก็คือนะครับเป็นข้อหนึ่ง เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อ้อยเปลี่ยนสีนะครับที่ผม มาแนะนำ นะครับนอกจากที่ว่า เพื่อนๆคนอื่นได้แนะนำไปแล้วสาเหตุได้บอกไปแล้วว่าอ้อยเปลี่ยนสีมีกี่อย่าง แต่นี้ก็คืออีกหนึ่งอย่างนะครับก็ให้เพื่อนๆได้พิจารณากัน นะครับที่ผมมาแนะนำในวันนี้ นะครับเผื่อมีประโยชน์กันบ้างนะครับ มาแนะนำในฐานะที่ว่าตัวผมเองก็ ขายน้ำอ้อยมา ยี่สิบ กว่าปี นะครับ ก็เจอมาทุกอย่างแล้วครับ ที่ว่าทำให้อ้อยเปลี่ยนสีไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรต่างๆ ก็เจอมาหมดนะครับแต่นี้อีกหนึ่งข้อนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ว่า ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เพิ่งขายน้ำอ้อยนะครับได้พิจารณากันนะครับว่า ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ก็ตัดออกเสียเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะชัดเจน ผม เจอมาบ่อยแบบนี้นะครับเมื่อก่อนก็ไม่รู้นะครับว่าสาเหตุอะไร นะครับ ทีนี้ ก็เพิ่งมารู้ว่าอ้อยปล้องสั้นปล้องถี่แบบนี้นะครับก็เขาจะมีปัญหาคือน้ำคล้ำนะครับที่ที่ข้อเนี่ยแหละครับที่ที่ข้อที่ข้อที่ข้อเนี่ยนะครับมันจะเข้มมันจะทำให้น้ำคล้ำนะครับ นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้า มีประโยชน์กันบ้างนะครับ ก็เอาไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆครับ แต่ถ้า ดูกันแล้วก็อาจจะไม่ถูกใจหรือว่าคิดไม่มีประโยชน์ยังไง นะครับ ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเพราะว่าบางครั้งผมเองก็อาจจะพูดผิดพูดถูก หรือว่าไม่ถูกใจบางท่านยังไงก็ต้องกราบขออภัยกันด้วย นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ